สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คลิปนี้ได้มา ถือโอกาสได้มาสวัสดีปีใหม่ในปี 2564 หรือคริสตศักราช 2021 นะคะ ก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ปีที่ผ่านมา แต่ก็มีเหตุการณ์ที่เราต้อง เผชิญหน้าเผชิญกับความยากลำบากในปีที่ผ่านมา อย่างมากก็คือเรื่องการระบาดของโควิด -19 นะคะ หลายเดือนผ่านไปนี่เราสามารถควบคุมโรคได้ แต่ในช่วงก่อนปีใหม่ประมาณสัก 2 อาทิตย์นี้ แย่เลยค่ะ เกิดการระบาดรอบ 2 ที่ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก เราก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไป ทำให้ จะมีการล็อกดาวน์รอบ 2 ไหมคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจแย่ลงไปอีกนะคะ จะลำบากกัน ในอีกช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จนกว่าเราจะมีวัคซีนเกิดขึ้นในช่วง ประมาณกลางปี 2564 นะคะ เมื่อมีวัคซีนแล้วนี่ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น จะสามารถควบคุมโรคได้ง่ายขึ้น การระบาดก็ จะสามารถควบคุมได้นะคะ ก็ขอให้ เราสามารถควบคุมการระบาดรอบ 2 ที่จังหวัดสมุทรสาครที่ตลาดกลางกุ้งที่ นำมาแพร่เชื้อโดยพวกแรงงานต่างด้าวนะคะ ก็เราก็ต้องระวังกันทุกคนนะคะ ย้อนกลับมาถึงการพูดเรื่อง IT ของเราดีกว่านะคะ ว่าในปีหน้า 2564 นี้ เรามีเรื่องอะไรที่เราควรจะติดตามกันดีไหมคะ ก็เรื่องที่จะพูดถึงก็คือเรื่องการเข้าสู่ยุค 5G ของ โทรศัพท์มือถือเข้าสู่ยุค 5G ก็เกิดสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ 5G ออกมาให้เราเลือกใช้นะคะ ในระดับราคาที่ถูกลงมาก แล้วก็มีหลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เนมให้เราเลือก เราก็เลือกเอาตามที่เราชอบ ใครที่คิดจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ยุคนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อยากได้ 5G กันทั้งนั้นแล้ว ก็สามารถ ได้ทั้งเทคโนโลยีใหม่และใช้งานไปได้อีก หลายปี แต่ถ้ายังใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะคะ ของพวกนี้มันเกิดขึ้นใหม่ๆเป็นประจำ มีให้เราเลือกซื้ออยู่ตลอดเวลา เราไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะ ไม่ได้ของใหม่ ยิ่งซื้อที่หลังนี่เราก็จะได้ของใหม่ของคุณภาพดีมากขึ้นต่อไปนะคะ เรื่องที่2ที่เราจะติดตามกันต่อไปก็คือ เรื่องการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ก็เรื่องแอปที่ได้รับความนิยมอย่างปังมากในปี 2563 นะคะ และต่อเนื่องจนถึงต้นปี 2564 ก็คือเรื่องแอป เป๋าตัง ในโครงการ คนละครึ่งนะคะ ซึ่งรัฐบาลได้ประสบความสำเร็จคือการแจกเงิน ให้ประชาชนใช้จ่ายกันนะคะ ก็ 10 ล้านคนแรกก็หมดไปแล้ว 10 ล้านอีก10 ล้านคนแรกนี่ได้เพิ่มอีก500ในช่วงปีใหม่ และคนที่จะได้ช่วงเฟสที่2นี้ก็อีก5ล้านคน คนละ 3,500 ก็มีโอกาสที่จะใช้กันอีกหลายหลายเดือนนะคะ จนถึง 31 มีนา 64 แล้วก็มีแอปใหม่ๆเกิดขึ้นก็คือในการควบคุมโควิดก็คือแอปหมอชนะก็ควรที่จะเฝ้าระวังกันต่อไป แล้วก็มี Health Wallet นะคะในแอปเป๋าตังก็จะพูดถึงกับการไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลการนัดหมายต่างๆนะคะ ก็ดูกันต่อไปค่ะว่าจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วหรือไม่นะคะ ต่อไปก็จะพูดถึงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ก็คือเทคโนโลยี Microsoft Office 2022 ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 นะคะ ก็จะเป็น เทคโนโลยี หลัก ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มีได้ใช้มา ตั้งแต่ปี 1992 จนถึง ปัจจุบัน 2022 ก็ 30 ปี เป็นเวอร์ชันที่ครบ 30 ปีนะคะ แล้วก็ ดูสิคะ มีอะไรใหม่ 30 ปีผ่านไปรวดเร็วนะคะ แล้วก็ มาถึงท้ายที่สุดนี้แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา เป็นที่จะผลิต คลิปต่อมาพูดคุยเรื่อง IT ต่อไปนะคะ แค่นี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ